ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการสร้างอัลบั้มรูปในไลน์กันนะครับ นะฮะก็ข้อดีของการสร้างอัลบั้มรูปนี้นะครับก็คือ เราสามารถเก็บรูปไว้เป็นหมวดหมู่ได้นะครับแล้วก็ข้อดีข้อหนึ่งคือมันสามารถ ดาวน์โหลดเข้าเครื่องได้ง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ พอตอนดาวน์โหลดเข้าเครื่องเนี่ยมันจะจัดชื่ออัลบั้มให้เราได้เลยนะครับ โอเคเรามาดูกันนะครับสมมติว่าเรามาในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มรถมือสองนะครับ เราจะทำอัลบั้มรูปเหล่านี้นะครับเป็นรถ Isuzu D-Max นะครับ กดแช่เข้าไปคือเรากดแช่ไปที่รูปใดรูปหนึ่งนะครับ มันขึ้นมาเมนูแบบนี้ ให้เรากดคำว่าอัลบั้มตอนนี้มัน สร้างอัลบั้มแค่รูปเดียวนะให้เรากดตรงนี้อีกทีหนึ่ง กดอีกรอบหนึ่งมันก็จะเลือกทั้งหมดเลยนะครับในรูปในชุดนี้นะครับ แล้วก็เราก็แตะเพิ่มเข้าไปอีก ชุดหนึ่ง นะครับได้ทั้งหมดกี่รูปแล้วตอนนี้ได้19รูปครับเนี่ยตรงนี้มันแจ้งว่าได้19รูปแล้ว คือหมดแล้วแหละนะครับเราก็กดบันทึกเลยมันก็จะสร้างคำว่าอัลบั้มนะครับตรงนี้ ให้เรากดสร้างอัลบั้ม แล้วเราก็ตั้งชื่อนะครับเราก็กดสร้าง ตรงนี้เลย ตอนนี้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับ มาดูขั้นตอนดาวน์โหลดอัลบั้มนะครับเซฟรูปเข้าเครื่องนะครับ คือรูปนี้จะยังไม่อยู่ในเครื่อง โทรศัพท์เรานะครับมันยังอยู่ในออนไลน์อยู่ เราจะเซฟรูปเข้าเครื่องให้เรากดปุ่มนี้ครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่ออัลบั้มก็ได้นะครับหรือว่าลบอัลบั้มได้นะครับ ซึ่งทุกคนที่อยู่ในกลุ่มนี้สามารถลบอัลบั้มเราได้ด้วยนะครับ เราจะดาวน์โหลดอัลบั้มนะครับ กดปึ๊กเข้าไป ตอนนี้มันกำลังจะดาวน์โหลดอัลบั้มทั้งหมดรูปทั้งหมดนะครับ19รูปเนี่ย ลงมาในเครื่องแล้วโอเคดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเราไปดูรูปกันเลยนะครับ ไปที่แกลเลอรี่นะครับ โอเคตอนนี้อัลบั้มที่เราทำเมื่อกี้ได้มาตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราคลิกเข้าไป นี่ฮะ มันเซฟรูปพร้อมชื่อโฟลเดอร์เรียบร้อยเลยนะครับ ทีนี้เราต้องการ ให้รูปที่โชว์ใน อัลบั้มของเรานะครับ เราเลือกให้ รูป ปกตินะรูปนี้นะครับจะเป็นรูป หน้าปกของอัลบั้มของเรานะครับ แต่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับให้รูป สมมติเอารูปนี้แล้วกันนะครับจะได้รู้ว่าเป็นรถ Isuzu นะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ แล้วเปลี่ยนรูปหน้าปกมาแตะคำว่าเปลี่ยนรูปหน้าปก หน้าปกเดิมคือตัวนี้นะครับเราจะเปลี่ยนหน้าปกใหม่นะครับเราก็สไลด์เอาเลย เราเอารูปนี้นะครับคลิกเข้าไป ตรงนี้ขยับได้ครับ ขยับอย่างนี้ได้โอเคประมาณนี้นะครับ เรากดใช้คลิกเข้าไป ลองดูนะครับ ย้อนกลับไปดู นี่ครับหน้าปกของเราก็จะเปลี่ยนนะครับเราก็จะหารูป ง่ายขึ้นนะครับถ้าหน้าปกมันชัดเจนว่าเป็นรูปอะไรเนาะ คลิปต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงว่าเราจะเปลี่ยนชื่อรูปภาพ ตรงนี้ได้ยังไงนะครับ การเปลี่ยนชื่อรูปภาพก็จะมีผล มันก็จะทำให้ เว็บไซต์ของเรานั้นถูกค้นหาได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของผมทิ้งไว้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ